วันนี้มีพี่โตโต้ เอารถมารับครับ รถอะไรเนี่ย รถมอไซค์มีท่อไอเสียด้วย วันนี้โตโต้จะมารับน้องซันต้า โต้อยู่ปอไหนอนุบาลเลย
ป.3
ป.3
ป.3/2
ป.3/2 เลิกโรงเรียนเร็วจัง มารถตู้เหรอ มารถตู้
ไม่ ไม่มารับ
แม่มารับ อ๋อ สวัสดีครับ วันนี้ได้เสื้อใหม่มาครับ ได้เสื้อใหม่มาโอ้เสื้อสวยจัง เสื้อนักเรียนชุดนักเรียนไปไหนอะ
อย่ามันจะตกมันจะตก
วันนี้พี่โตโต้อยู่ป.3 ต้าอยู่อนุบาล3โอ้ยจะถึงกันแล้วความสูงจะได้แล้ว
แต่ผมสูงกว่า
ฮะ
แต่ผมสูงกว่าน้อง
สูงกว่านิดนึงโอ้มันจะตามขาพี่โตโต้ มอเตอร์ไซค์นะ มีท่อไอเสียนะ บุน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  ไปเลยลูกพี่ ซ้อนได้ไหมนะซ้อนได้ไหมนะนั่งหลังได้ไหมนะ ไป พี่โตโต้ไปแล้ว
เอาแล้วไอ้นี่ไม่ไป
ไม่ไปเอาเพื่อนไปด้วย ไปกลับบ้าน
หมาไม่ไป ใช่ไม่ใช่
วันนี้ชุดหล่อได้ชุดหล่อ
ชุดหล่ออะไรชุดคุณครู
ชุดคุณครูใจดีทุกคน
อยากขี่หลัง
เอาปิดกล้องแค่นี้นะครับ
ขี่หลังขี่หลัง
สวัสดีครับจะขี่หลังพ่อ
ขี่หลังขี่หลัง
ขี่หลังพ่อหน่อยบอกมาเลย
ขี่หลังขี่หลัง
พูดก่อน
ขี่หลังอ่ะแค่ขี่หลังอ่ะ
ขี่หลังพ่อหน่อยครับ เอาขึ้นหลังได้